มาครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กัปตัน มีขนมมาฝากครับ หัวหน้าหิ้วมาจากแผนกบัญชี เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง ว้าว น่ากิน เพื่อนชอบกินไส้อะไรกันบ้างครับ น่ากินกัปตันอ้วนอยู่แล้ว น้ำหนักขึ้นอีกแน่เลย มาครับ มาครับ ต้องชิม ต้องชิมนะครับ น่ากินมากๆ ผมเลือกที่จะกินชิ้นนี้ครับ เพราะว่ามันดูแปลกๆ ไม่เคยกิน ต้องลองนะครับ เดี๋ยวต้องลองครับ หอมหอม อร่อยครับ